ขอฝากท่านนายก ในหัวอกของคนเป็นแม่ที่สูญเสียลูกอย่างทรมาน อันนี้ผมนะในนามของแพทย์พยาบาลเจ้าที่โรงพยาบาลน่านทุกคน นะครับ
เนื่องจากโรงพยาบาลน่านนะครับก็อยู่ในเครือข่าย นะบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขอยู่ในเครือข่ายประชาคมนะครับสาธารณสุข และทางสองสุขเราเนี่ยได้เห็นนะถึงความไร้คุณธรรม นะความไร้ความชอบธรรมของรัฐบาลที่ได้กระทำหลายๆอย่างนะครับ ตลอดจนนะครับมีการที่นะทำร้ายผู้ที่เข้ามาเรียกร้อง นะครับด้วยความสงบแบบอหิงสา เป็นเหตุให้พวกเรานะครับ รับไม่ได้นะการสิ่งที่เกิดขึ้น เราคิดถึงเด็กตัวเล็กอายุแค่ 4-5 ขวบถูกยิงที่หัวนะครับเพราะความเป็นแม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับพวกเราในขณะเป็นแพทย์พยาบาลนะเรายังมีความรู้สึกว่าเสียใจเราทนใจอย่างยิ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นนะฮะในประเทศด้วยซ้ำนะครับทางสาธารณสุขจึงมีแถลงการในการประณามนะครับตำรวจรักษาการที่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางฝ่ายของตำรวจซึ่งเราถือว่าต้องเป็นฝ่ายที่ต้องดูแลนะช่วยเหลือป้องกันเหตุการณ์ร้ายประชาชน นะครับ และในวันนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ขึ้นป้ายพร้อมกันทั้งประเทศเรื่องการประณามความรุนแรงและเรื่องของการไม่เอารัฐบาลที่โกงประชาชน อันนี้ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับว่าเราหวังนะครับว่าหลังจากวันไล่ลาออกแล้วเนี่ยเราจะมีการปฏิรูปประเทศใช้เวลานิดหน่อยแต่เราจะได้นะสิ่งต่างๆที่กลับมา เมื่อการเลือกตั้งเกิดขึ้นตามระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเราจะได้คนที่มีคุณธรรมนะครับเข้ามาบริหารประเทศทำให้ประเทศเรานะครับนำพาไปสู่ความรุ่งเรืองภายใต้ความสงบร่มเย็น ครับ
ผอ.ครับ จุดยืนของโรงพยาบาลน่านนี่คือในการรักษานี่เราจะไม่แบ่งสีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับผมถึงอยากจะให้ยืนยันนะครับและท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ณรงค์ นรพัฒน์ได้ยืนยันทุกครั้งนะครับว่าขอให้พวกเราทุกคนทุกโรงพยาบาลทุกระดับ ดูแลประชาชนให้เหมือนเดิมดูแลให้ดีกว่าเดิมอย่างมาน่านผมบอกกับท่านผู้ว่าการจังหวัดต้องขอขอบคุณผู้ว่านะครับว่าเดี๋ยวผมได้เรียนชี้แจงท่านแล้วว่าทำไมเราต้องออกมาในจุดนี้แต่เราจะไม่ให้กระทบกระเทือนต่อการบริการอย่างแน่นอนผมบอกท่านว่าในโรงพยาบาลน่านเราเนี่ยนะครับจะดีขึ้นด้วยเพราะผมได้ปฏิรูปในโรงพยาบาลแล้วจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับแต่หมวกกันน็อกที่1 มีนาเนี่ยนะเราถือว่านะถ้าใครไม่ใส่มาเนี่ยไม่ได้ละเราถือว่ากฎหมายออกมา 13-14 ปีแล้วนะครับต้องสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้ดีขึ้น นะครับที่โรงพยาบาลน่านออกไปหาโรงเรียนต่างๆให้เด็กนะครับมีวัฒนธรรมที่ดีสอนพ่อแม่ผู้ปกครอง นั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันปฏิรูปเราเริ่มต้นปฏิรูปที่ตัวเราองค์กรของเราก่อนแล้วปฏิรูป องค์กรอื่น ขอบคุณครับ
เลือกตั้ง กระทรวงสาธารณสุข